ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยทีช่วยด้วย
โอ้ย อยู่ไหนเนี่ย พี่ฝน
ใครเรียกเรา
อ้าวอยู่นี่เอง
เอาเดี๋ยว พี่เอกเหรอ
อ่า
เอามัมมี่เหรอก็ใช่นะสิเฮ้ยเดี๋ยว
อ่า
แล้วพวกเรากลายเป็นแมวกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ตั้งแต่จำความได้ก็เป็นแมวตลอดอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะ พี่เอกเมื่อกี้มีหมาไล่งับมา
อ๋อเจ้าหมาตัวนั้นน่ะเหรอ
โอ้หมาตัวนั้นน่ะอยู่ดีๆก็ไล่งับพี่ฝนมาเฉยเลยอะ
อ๋อมันเป็นเรื่องปกติอะเพราะว่า
มันจะเป็นเรื่องปกติได้ยังไงอะโดนหมาไล่งับอะ
ก็หมามันต้องไล่งับแมวอยู่แล้วนี่นา
เฮ้ยแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงกันดีอะได้ข่าวมาว่าในนี้นะมีแมวหลงทางอยู่อะ
เออเราต้องช่วยตัวเองโดยการไปหากุญแจมาปลดล็อกก่อนน่ะ
หากุญแจปลดล็อก
อืม
กุญแจปลดล็อกเพื่อที่จะหาทางออกไปจากที่นี่เหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไงหมามาแล้วหมามาแล้วเห็นไหม
นั่นเออไปยืนตรงนั้นทำไมกันล่ะ
เห็นไหม หมามาโอ้แย่จุงเบยเดี๋ยวนะ
เออ
มันมีทางออกไปจากตรงนี้แสดงว่าเราจะต้องวิ่งผ่านด่านไปฝั่งนี้อะดิเฮ้ยนี่ไงโอ้โหโอ้โห
ถูกต้มแล้ว
โอ้โหโอ้โหหมาหมา
หมาเต็มไปหมดเลย
หมาน่ากลัวจะมาเลยทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้โอ้โหเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยแหละลื่น
เดี๋ยว
ลื่นกล้วยอ่ะ
งา ช่วยด้วย
พี่เอกพี่ฝนลื่นกล้วยแล้วอ่ะ
ก็ไปเหยียบมันทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่านึกว่าเอาไว้ให้เรากินนะดิ
เราเป็นแมวไม่ได้เป็นลิง
โอ้ มัมมี่มาทางนี้เร็วเข้าเราจะต้องไปออกไปฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยว
อ๋อ นี่ตรงข้างหน้ามีตัวหนึ่งนะ
มีตัวหนึ่งเฮ้ยนี่ไง
เนี่ยเราต้องเอากุญแจมาไขรูกุญแจเนี่ยพี่ฝน
เฮ้ย กุญแจเหรอแล้วเราจะไปหามาจากไหนล่ะกุญแจ
ว้าย เราต้องวิ่งหลบๆนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้อ
เฮ้ยเจอแล้วอ๋อเจอ
เออ
<laughs> โอเคเราจะต้องวิ่งมาทางขวามือทุกคน
มันจะทันไหมเนี่ยเราต้อง
น่าจะทันนะ
ออกซ้ายมือก่อนด้วยเฮ้ย
นี่มาขวาเลยมาขวาเจอแล้วเจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้วหลบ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 
มังมาแล้วมังมาแล้ว เฮ้ยไม่รู้จะไปไหนซ้ายขวาหน้าหลัง
โอ้โห โอ้
โอ้โหเต็มไปหมดเลย
หมาเต็มไปหมดเลยเอาอย่างนี้เราแยกแยกกันไป
เฮ้ย เออ
เราแยกกันไปนะทุกคน
ช่วยด้วย
แยกกันไป
อยู่ไหนเนี่ย
หาทางไปอยู่นี่เจอกุญแจสีแดงด้วย
เฮ้ย พี่เอกเจอแต่สีม่วงอ่ะพี่เอกหยิบสีม่วงแล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
พี่ฝนหากุญแจสีแดงเจอแล้วเดี๋ยวขอเก็บก่อน
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
รับเก็บกุญแจแล้วกุญแจสีแดงเจอแล้วโอ้ยเจอเพื่อนแล้วโอ้ยเจอแล้วเจอแมวที่เราต้องช่วยแล้วลื่นกล้วย
อยู่ไหนอ่ะ
เรียกหากุญแจไปเลยเดี๋ยวพี่ฝนหาเองทางนี้
เนี่ยมาเอาสีม่วงนี่ตรงนี้เร็วตรงนี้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 
ไหน เจอแล้ว
นี่แล้วออกนี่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 เร็ว
เก็บออกไหนออกนี่เหรอออกนี่เหรอ
ออกนี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
เก็บไขโอ้เข้าแล้ว
เข้ามาเข้ามา ฮ่า
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่ฝนเจอกุญแจสีแดงฝั่งนี้
รอด จะไปเอาสีแดงเหรอ
ใช่ไปเอาสีแดงแล้วฝั่งนี้ไปได้เหรอ
มันน่าจะไปทางนี้ได้นะโอ้
เฮ้ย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 เดี๋ยว
โอ้โหหน้าอยู่ตรงหน้าพอดีเป๊ะเลยดูดิ
เดี๋ยวมีเพื่อนน่ะเอามัมมี่มาแล้วเหรอเดี๋ยวนะมัมมี่รออยู่นี่นะเดี๋ยวพี่ฝนกับพี่เอกจะไปเอากุญแจสีแดง
ไปเอาสีแดงเหรอได้สีแดงแล้วเหรอ
นี่ไง เนี่ยมีโอ้โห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 เฮ้ยมาซ้ายขวาเดี๋ยวหลบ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 
เฮ้ยมันมาทั้งซ้ายขวาหน้าหลัง สีแดงอยู่ไหนอะ
เนี่ยสีแดงอยู่ฝั่งนี้เลย
ไหนอะนำไม่ดีนำไม่ดี
ทางไหนไม่รู้อ่ะเนี่ยโอ้โหเพียบเพียบโอ้โห
เออ เต็มหน้าเลยอะ
นี่มันมาทางกล้วยเนี่ยเจอแล้ว
มาทางกล้วยอะไรกันอะ
โอ้โห โอ้โหมันต้องไปทางกล้วยอ่ะ
ต้องไปทางกล้วยเหรอ
ใช่แล้วเราจะต้องไปช่วยเพื่อนน่ะเพื่อนโดนขังอ่ะ
เราช่วยตัวเองกันก่อนไหมเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวฝนไปช่วยเพื่อนก่อน
อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวขอช่วยเพื่อนก่อนนะเพื่อนร้องเหมียวเหมียวอ่ะ
ต้องไปทางกล้วยเนี่ยเหรอ ทางกล้วยเนี่ยเหรอพี่ฝน
น่าจะใช่โอ้โหบัง
เฮ้ยแล้วพามา
นี่สีเขียวเจอสีเขียวด้วย
พามาทำไมเนี่ยดีได้สีเขียวแล้วสีเขียวเข้าสีเขียวเข้าเฮ้ย
ใครเข้าสีเขียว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 
ลืมเปิดกุญแจ
เข้าเขียว โอ้นี่ได้แล้วเขียวเปิดประตูให้หมดเลย
พี่เอกลืมเปิดกุญแจ
เปิดเลยเปิดเลยพี่เอก
ต้องวิ่งใหม่อีกแล้วอ่ะเอ้ยใครลากมา <laughs> ช่วยด้วย
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
อือฮือ
พี่ฝนเปิดแล้วเปิดโอ้
อือฮืออือฮือ อือฮือ
เปิดแล้วพี่เอกพี่ฝนได้แล้ว
เปิดอะไรมา
ได้น้องแมวมา
อือฮือ
นี่ไง
อือฮือ
พี่ฝนเจอแล้วอ่ะ
เออแล้วพี่เอกออกข้างไหนเนี่ย
เจอแล้วอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ซ้ายขวาหน้าหลัง พี่เอกเพิ่งได้สีเหลือง
อยู่ไหนกันหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ฝนอยู่ประตูเนี่ยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอกพี่ฝนกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
สีเหลืองไปเปิดตรงไหนอะ
ไม่รู้เดี๋ยวต้องกลับไปที่เดิมก่อน เดี๋ยวกลับไปที่เดิมน้องหมาไล่งับ
เฮ้ย
แย่แล้ว
อันนี้สีน้ำเงิน
ป้า เดี๋ยวพี่เอก
สีน้ำเงินสีน้ำเงินอยู่นี่เหรอ
เฮ้ย พี่เอก
ว่าไง
เราจะต้องช่วยน้องแมว นี่เธอไปวิ่งที่ไหนกันมาเนี่ยนี่ฉันช่วยน้องแมวแล้วก็เอากลับมาคืนเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แล้วไงต่อ โหน่ากลัวสุดๆอะ
พี่เอกต้องช่วยน้องแมวก่อนแล้วก็เอากลับมาคืนเขา
ไม่ทันละพี่เอกนอนเป็นชิ้นๆอยู่เนี่ย
เนี่ย น้องแมวเขาทำแมวหายใช่แล้ว
น้องแมวไหนอะ
เนี่ยแมวหน้าปากซอยนะก็ทำเพื่อนหาย
แมวหน้าปากซอยแล้วเราไปช่วยน้องแมวยังไงอะ
เขามีอยู่ในกรงไงพี่เอก
เราเข้ากรงได้เลยเหรอ
เข้าได้เลยกดปลดล็อกแล้วเข้าได้เลย
โอ้โห
นี่ไงเนี่ยน้องแมวหน้าปากซอย
เนี่ยเหรอ อ๋อฉันทำแมวหายข้างในมี monster เยอะแยะไปหมดเลยช่วยฉันหน่อย
ใช่ เมื่อกี้ลืมถามเขาได้แล้ว
แล้วทำไมนายไม่ไปหยิบมาเอง
<laughs> กลัวหมาดิ กลัวหมาเอางี้ดีกว่าพี่เอกเดี๋ยวเราไปประตูอื่นต่อ
ไปประตูไหนอะ
ใช่ประตูเขียวกันไหม
ประตูเขียวไหนอะประตูเขียวมันกระโดดนะมันไปทางซ้ายนี่มาเร็ว
ประตูเขียวเนี่ยพังนี้ ใช่ใช่ ทางไหน
ทางนี้ประตูเขียวอยู่ทางนี้
ประตูเขียวทางนี้เหรอ
ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
เอามาเร็วเร็วเร็วตามไปตามไปโอ้
ตามมาเฮ้
ยโอ้ย
ย
มัมมี่เร็วเข้ามัมมี่ว้า
มาได้ยังมาได้ยัง
ไข
มาเร็วมาเร็วมา
แล้วไขแล้วไขแล้ว
อะไรของพี่ฝนเนี่ยเร็วๆสงสัยจะตัวแตกแล้วแหละ
มัมมี่ไปไหนแล้วมัมมี่ เดี๋ยว มัมมี่ต้องมาแล้วมัมมี่ มัมมี่เร็ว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 กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กโอ้โหเรียบร้อยได้แล้วมัมมี่ตามมา
อ๋อตรงนี้มีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอะไรเหรอ
พี่เอกเกลียดหมา
อึบอึบโอ้ต้องกระโดดไปบนกระดูกเอ้ยทุกคนเฮ้ยมันหล่นน่ะเฮ้ยหมาหลอกเรา
นั่นไง อยู่ อยู่ดีก็มาบังกันอ่ะเราต้องไปทางเนี้ย
หมาหลอกเรา
ใช่
เราเป็นแมวชีวิตของแมวนี่ต้องกลัวหมาเฮ้ยโอ้โหหล่นอีกแล้ว
เออ หัวเราะฮ่าฮ่าด้วย
อยากจะบอกว่าเมื่อเช้าขี่จุกุยานไปซื้อโจ๊กมาโดนหมาไล่งับ
ต้องบอกด้วยเหรอเรื่องเนี้ย
ขี่จุกุยานไปโดนหมาไล่งับเฉยโอ้โหอะไรอะแล้วไม่หล่นน่ะ
เฮ้ย ทำไมหล่นนะ ทำไมอยู่ดีๆเดินแล้วก็หล่นลงไปเอง
เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นนะเรากำลังรีบพาไป ทุกคนโอ้ได้แล้ว
อืม
เดี๋ยว
อืม
กระดูกข้างหน้านี่ได้เปล่า
อืม อืม ไหนอะเอ้ย
กระดูกกับหมานี่ได้เปล่า
ลองโดดดิ
ไม่ลองหรอก <laughs> เดี๋ยวมัมมี่โดดเอง มัมมี่ไปอันข้างล่างดีกว่าปลอดภัยกว่า <laughs> มัมมี่โดนหลอก ตกไปต่อหน้าต่อตาเฮ้ยได้อยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเอ้ยมันไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยได้แล้วโอ้ช่วยได้แล้ว
โอ้พี่ฝนไปช่วยอีกแล้วเหรอ
โอ้ ได้แล้วโอ
พี่เอกไป้ไม่ถึงอ่ะ
นี่ต้องกลับทางเก่าเปล่า
กลับทางเก่าหรือกลับบ้านเก่า
กลับทางนี้นี่ทางนี้มันมีประตู
มีประตูวาร์ปด้วยเหรอ
มีประตูว้าวนี่ไงทุกคน
โหดีจังเลยนะ
ได้แล้ว
โอ้พี่เอกไม่ได้พี่เอกออกดีกว่า
โอ้ ได้2 ตัวแล้วอ่ะ
โอ้ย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 
นี่ไง
เฮ้ยโดนตัวใหญ่วิ่งไล่อ่ะ
กลับมาแล้วทุกคนเรากลับมาแล้ว
กำลังซุปเปอร์จุกอยู่
กลับมาเลยทุกคนกลับมายาวเดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปประตูสีนี่สีม่วง
พี่เอกก็อยากกลับอยู่นะแต่ว่าเฮ้ยเฮ้ย
เร็วกลับมายังอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปรับก่อน
กลับไม่ได้ดีตอนเนี้ย
ไหนไหน
นี่อยู่ในประตูสีน้ำเงิน
เอาแล้วเข้าไปประตูสีน้ำเงินเฉยเลยเหรอ
น่ากลัวโอ้โหข้างล่าง
อยู่ไหนแล้วประตูน้ำเงิน
แอบมองกันอยู่ สุดในสุดเลยอ่ะ
ในสุดเลยเหรอเข้าไปได้แล้วเหรอ
สุดซอยอ่ะ
สีเขียวเราไปยังสีเขียวเราไปแล้ว
สีเขียวไปแล้วไง ตรงไปทางสีเขียวนั่นแหละสักพักจะเจอสีน้ำเงินน่ะ
สีเขียวเราไปแล้ว ตรงไปทางสีเขียวหมาหายอ๋อนี่ไงเจอหมาแล้ว
นี่ นั่นแหละนั่นแหละตรงไปเลย
เนี่ยเหรอ
นั่นแหละสีน้ำเงิน
เนี่ยเหรอ ไหนไหนไหนอ่ะเฮ้ยสีเหลืองเราเจอสีเหลือง
เนี่ย สีเหลืองไม่เอาสีเหลืองสีเหลืองหาประตูไม่เจอ
สีเหลืองหาประตูไม่เจอ นี่ไงประตูเหลือง กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเปิดแล้วเปิดไว้ก่อน
อ้าวแล้วเปิดไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดไว้ก่อนไงไม่เป็นไร
เฮ้ยมีคนตามมา
ไขดิไขเลยเดี๋ยวเราเปิดไว้แล้ว
นี่อันนี้เปิดปลดล็อกไงเนี่ยฮะ
อยู่ประตูน้ำเงินเหรอกดสีเขียวเลยกดได้เลยเฮ้ยมัมมี่มานี่เร็วมัมมี่เร็วมัมมี่เร็วมัมมี่เร็ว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 
อือฮือ อือฮือ กดไม่ได้ดิ อือฮือตัวแตก
มัมมี่มานี่ดิ มัมมี่มาประตูเหลืองเลยเพจตามมาประตูเหลืองนะ
โอ้พี่เอกตัวแตกแล้วอ่ะ
ตามมาประตูเหลืองทุกคน มัมมี่มานี่เร็วเร็วเร็ววู้วู้ เร็วโอ้เพื่อนตามมาแล้ว
เฮ้ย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 ไม่รู้จะหลบไปทางไหน <laughs> เยอะไปหมดแล้วเดี๋ยวก่อน
ตามมานะเดี๋ยวพี่ฝนไปประตูเหลืองก่อนนะ
ขอทางหน่อย
มายังอ่ะมายังอ่ะ
ทุกคนทุกคนครับขอทางผมหน่อย
ทุกคนครับ มาเร็ว
เกือบไป นี่ไปไงเนี่ย จะตายอีกแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะ
ได้ประตูเหลืองมาเข้ามาเร็ว ข้างบนนี้มีเอ้ยนั่นไงน้องแมวที่เราต้องช่วย
โอ้ พี่ฝนเป็นปลากลัว แล้วเราต้องลงไปไงอ่ะลงไปอย่างนี้เลยเหรอ
โดดมาดิ โดดประตูเหลืองนี่
เฮ้ย
โดดมาแล้วก็มันจะมีบล็อก
เฮ้ย
โดดไปแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่เอกได้รับน้องแมวแล้ว
เออได้แล้ว
ได้รับน้องแมวเป็นตัวแรกเลย
ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน
นี่ต้องวิ่งกลับเหรอเนี่ย
ใช่เราต้องวิ่งกลับ
โอ้ เอาละ100 เมตรพร้อมยัง
ทุกคน ไปพร้อม
หืมฮือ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 
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ฮือฮือเฮ้ย
เร็วเร็วต้องแยกกันไปแยกกันไป
เฮ้ย เฮ้ย
ทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้นี่พี่เอกไปไหนนั่นวิ่งทางเก่าแล้ว
เอ้ยช่วยด้วย เข้าประตูก่อน
ไปแล้วพี่ฝนไปแล้วพี่ฝนไปแล้วพี่ฝนกลับแล้ว
แย่แล้วพี่เอกโดนล้อม
กลับแล้ว เจอกันที่บ้าน
เจอกันที่บ้านเลยพี่เอก
เร็ว หน้าปากซอยเร็ว
โดนล้อมมีแต่หัวหมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไปแล้ว ได้แล้วเจอหน้าปากซอย
ทำ
เรียบร้อย
ไมหัวหมาถึงว่าโผล่ข้างๆพี่เอกเต็มไปหมดเลย อย่าอย่าอย่า
มัมมี่ได้ครบยังอ่ะ
อย่า อย่าอย่าอย่า
ฉันน่ะได้ครบแล้วเหลืออีก3ตัว
ขอแอบก่อน
<laughs> พูดยังไงได้ครบแล้วเหลืออีก3ตัว ไม่ต้องตามหาทั้งหมด6ตัวด้วยกันทุกคน
มาแล้ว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 
กลับมายังอ่ะพี่เอก
โอ้กว่าจะกลับมาได้เฮ้ย
เนี่ยเราถึงหน้าปากซอยแล้ว
หน้าปากซอยอะไรพี่เอกเพิ่งได้ตัวเดียวเอง
ใช่ พี่ฝนได้3ตัวแล้ว
เฮ้ย
เราต้องไปประตูต่อไปประตูสีม่วงทางไหนอ่ะ จำได้ไหม
สีม่วงอ่ะสีม่วงไปทางนี้แล้วไงเนี่ย
ตามฉันมาเร็วๆเข้าทุกคนฉันรู้จักทาง
เลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ย
เลี้ยวขวานี่เหรอเออประตูสีม่วงนี่แหละ
แล้วมันมีไอ้ตัวนี้อยู่ตรง
โอ้โหเปิดประตูออกมาเนี่ยเจอหมาเลยอ่ะ
เปิดออกมาก็หมามาแล้วอ่ะ
หมาเอ้ามัมมี่ล่วง
เราต้องไปทางนี้พี่ฝน
<laughs> ทางนี้เหรอ
ทางนี้เอ้ยมันหล่น
เฮ้ยมันหลอกอ๋อแย่แล้วแย่แล้วปีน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 
มันหล่น มันหล่นมันหล่นปีน
ปีนไม่ทัน ใจเย็นนะ
โอ้ พี่เอกยังเหลืออีกต้อง4ตัวเลยนะ
เฮ้ยต้องอันเล็กใช่ไหม อันเล็กอันเล็กอันเล็ก
โดดเลยโดดแล้วโดดเลยโดดไปเลย
โดดแล้วโดดเลยโดดแล้วโดดเลย
โดดเลยโดดปุ๊บปุ๊บโดดยังมั่นใจ
โดดแล้วปุ๊บปุ๊บโดดมั่นใจมาแล้ว
เนี่ยโดดมั่นใจเลยนี่
มาแล้วทางไหน
โดดนี่ไง
เฮ้ยผ่าน
ถึงแล้วถึงแล้ว
<laughs> โอ้ย
ได้ยังไง
ทุกคนคะนี่ได้มาอีก1ตัว กลับบ้านไปพวกเรา
นี่กลับบ้านโดดนี่เลยปึ้ง
ไปหน้าปากซอย
เอามาคืนแล้วนะ
นี่คือหน้าปากซอยก่อน
โอ
นี่เรียบร้อย
้
thank you หลายๆ
แล้วของเวียกยังเหลือต้องหลายตัวเลย
อีก2ตัวไปทางไหนอ่ะ ประตูอะไรนะสีอะไรอ่ะ
ตัวน้ำเงินน้ำเงินยังไม่ได้เข้าไงเงินอยู่สุดเลย
น้ำเงินอยู่ไหนทางนี้ทางนี้ตามฉันมาตามฉันมาฉันรู้ทาง
น้ำเงินนี่สุดเลย
ไหนอ่ะ
นี่สุดเลยมา
เฮ้ยแล้วโอ้ยไปไม่ทันไปไม่ทันโอ้
เฮ้ ย ไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้
ตามมัมมี่ไปแล้วอ่ะ
อ๋อแล้วแต่เฮ้ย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 อย่า
น้องหมาตามมัมมี่แล้วมัมมี่หายอ่ะ
อือหือ มัมมี่
มัมมี่หายไปไหนแล้วมัมมี่
มัมมี่พาโชคมาให้พี่เอกแล้ว
ไหนอะประตู
สุดเลยตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียวตรงไหนอะประตูเจอประตูเหลือง
เลย เลยกงไปอะเลยกง
โอ้ my god เจอน้องหมา
เลยตรงกงไปเลยตรงกงไป
เจอประตูสีแดง ประตูสีแดง
เอ้ยพี่เอกหยิบไม่ทันน่ะ
เฮ้ยประตูสีแดงเราเข้าไปไม่ได้เหรอ ไหนอะประตูน้ำเงิน
เอ้ยอยู่สุดเลยพี่ฝน
อ้าว นี่เรากลับมาทางเดิม
พี่ฝนวิ่งไปไหนเนี่ย
วิ่งกลับมาทางเดิมเจอแล้วเจอพี่เอกแล้ว
เฮ้ยแล้วพี่เอกจะเอาที่อยู่ในกรงยังไงอะ เออเฮือ
แล้วประตูแดงโอ้โหโอ้โห โดนหมาลุม
ไม่รู้จะหลบยังไงอะมาสามทาง
มัมมี่มัมมี่ไปไหนแล้ว
มีแต่แบบน้องหมาเต็มไปหมดอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าเพิ่งตามมาหมาไล่งับก้นนะ หมาไล่งับก้น
อือหือ ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลัง
นี่เจอประตูน้ำเงินแล้วเจอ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 ได้เจอใคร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 
ใคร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 
โอ้ย
เฮ้ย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 แล้วพี่เอกไปไม่ได้
โอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เจออยู่สี่ตัวไม่รู้จะทำไง
เจอยัง โอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาดูลาดราวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจออยู่สี่ตัวเลยอะ
โอ้มัมมี่ มัมมี่นี่อะไรอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเข้าไปพวกเรานี่ต้องตุยแน่นอนเลยอ่ะ มาในที่สุดเราก็มาถึงประตูสีน้ำเงินแต่ตอนนี้มีหมาขวางทางอยู่เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ต้องแยกกันวิ่งเปล่า
แยกกันวิ่งได้ไงเราต้องไปด้วยกันดิ
ไปด้วยกันแล้วเราจะตุยไหมเนี่ย
มันต้องไปด้วยกันทุกคนทางไหนนะมัมมี่ไปแล้วเหรอโอ้โหมัมมี่นี่ตัวแยกเลย <laughs> โอ้โหโอ้โหประตูปิดประตูปิด
<laughs> นั่นไง โอ้โห
ต้องไปทางมัมมี่อะทุกคน
อ่ะ
มัมมี่บอกให้มาทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ได้ไปไม่ได้มาแล้ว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 
ต้องแบบพุ่งปรื๊ดพุ่งปรื๊ด
โอ้พุ่งปืดพุ่งปืดอ๋อหมามันติดประตู หมาติดประตูทุกคนต้องค่อยๆเข้ามา
นี่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไหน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 
ต้องไปทางนี้เปล่าหมาติดประตูเนี่ย
ไหนทางนี้ทางนี้ ทางนี้อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้อยู่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงทางนี้ทางนี้มันติดประตูนะ
นี่ทางนี้นี่มานี่มานี่มานี่เร็วเร็วเร็วตามมาตามมาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วตามมัมมี่มาชีวิตต้องสับสนชีวิตต้องอลหม่านแน่นอน
แล้วทางนี้ไปไหนได้ไหม
น่าจะไปได้นะ
มืดๆนะ
โอ้มัมมี่นี่สุดยอดเลยช่วยชีวิตได้แล้วโอ้
เฮ้ยได้แล้วเหรอ
ได้แล้วช่วยเข้ากรงก่อนเรียบร้อย
โอ้ ขอมั่งขอมั่งขอช่วยกับเขามั่งได้ไหม
รับโอ้ได้แล้วอ่ะ
ได้แล้วอือหือั
ไปกล บหน้าปากซอย
กาบ
เร็วเร็วเร็วเหลือตัวสุดท้ายประตูสีแดงทุกคน ประตูสีแดงใช่ประตูสีแดงที่มีหัวหมาขวางทางอยู่
ประตูสีแดง อือหือ
มาประตูสีแดงอยู่ทางไหนอะมามี่
พี่ฝนเป็นไงมั่งอ่ะอือหือ
นี่เจอแล้วเจอประตูแดงแล้ว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงเราจะเข้าไปยังไงอะประตูแดงเนี่ย
ต้องเอาเป็นหมาเหรอ
มันเป็นหน้าหมาเนี่ยทำไงอะ
อือหืออือหืออือหือ
เฮ้ยผ่านไปได้เฉย
เดี๋ยวพี่เอกขอไปไขนะกำลังได้กุญแจมากำลังจะไปไข
เนี่ยได้แล้วประตูแดงเนี่ยประตูแดงก็จะเข้าไปยังไงอะ
นั่นน่ะดิ อือตาย
โอ้เนี่ยพี่ฝนอยู่ระหว่างประตูสีแดง
เรียบร้อยแล้วพี่เอกเป็นชิ้นไปแล้วทำไงดีอะ
แล้วเพื่อนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
เราต้องเอากุญแจอีกรอบหนึ่งเปล่ามันได้แล้วนี่นา
นี่ไงไขแล้วนี่ไง
หรือว่าไขหลอกๆแค่นั้นเอง
ไขหลอกๆให้เราเข้ามาเหรอ
มันจะเข้าไปในปากของคุณหมาได้ไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เอกกำลังวิ่งตามหาพี่ฝนอยู่
เนี่ยโดนเลยเนี่ยเห็นไหม ประตูแดงแล้วก็โดนเลย
ทุกคนโอ้ย
อะไรเนี่ยเสียงพี่เอกโวยวายมาจากไหนเนี่ย
ทุกคนทุกคนดูนี่ดูนี่
ดูอะไรอ่ะเฮ้ยพี่เอกไปเจออะไรมาเนี่ย
กุญแจสีส้ม
กุญแจสีส้มเหรอ โหงั้นหมายความว่าประตูสุดท้ายที่เราจะต้องเข้าไปก็คือสีส้มมาดิ
อันนี้ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันอยู่แถวแถวโถส้วมอ่ะ
แถวแถวโถส้วมมีโถส้วมด้วยเหรอ
มีโถส้วมอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นนำไปเลยก็แล้วกันปะ
อ่ะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะโถส้วม
พี่เอกใช้ล็อกขอบสีม่วงไปอ่ะ
ลอกขอบสีม่วงเหรอ
อีเจ้าตัวนั้นมันตามพี่เอก
เอาไปเลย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 เดี๋ยวตามไปตามไปโอ้โหโอ้โหลอกขอบสีโอ้วิ่งไม่ทันแล้วอ่ะทำไมมันมีเยอะนะเจอแล้วเจอแล้ว
เลยไปนี่เลย
เลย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 
นี่
เจอหยิบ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 กุญแจแล้วหยิบแล้วไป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 อ้อมอ้อมอ้อม
อ้อมโถส้วมมา
อ้อมโอ้ นี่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 ตรงไหนเนี่ยใคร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 
อ๋อเจอโถส้วมแล้วไปทางขวา
เจอโถส้วมไปทางขวาเราจำไม่ได้นะขวาไหนนะขวาเจอโถส้วมแล้วไปทางขวาขวานี่เหรอ
ขวาอย่างเดียว
ขวาขวาเจอแล้ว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 
เจอ
เจอกุญแจเจอกุญแจแล้วไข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 ประตูไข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 
เฮ้ยพี่ฝน พี่เอกโดนหมากัดจนตอนนี้พี่เอกไม่มีขนแล้วอะ หมากัดจนขนพี่เอกหายไป
ไหนมาแล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ
เจอแล้ว
เจอไหม
นี่ไง
อ้าวขนงอกแล้วอ่ะ
แต่ตัวพี่เอกไม่เห็นขนแล้วเหลือแต่หางกับหัว
โอ้ my god อ่ะไปทุกคน
เราตรงนี้เหรอนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเข้ามาแล้วอ่ะมันเป็นประตูวาร์ปอ่ะ
เฮ้ยน่ากลัว ไม่มีไฟเหรอนี่อะไร
อะไรเอ้ยหล่น เฮ้ยเบรกมันหล่น
หล่นอีกแล้วเหรอ
หล่นน่ะ
เราต้องเลือกหล่นใช่ไหม
เลือกหล่นเอาเพื่อนเลือกหล่นอ๋อมัมมี่ฉลาด
เอาแล้วหล่นทางนู้นเหรอหล่น
เอามัมมี่ล่วง
นี่ไม่เรียกฉลาดแล้วเนี่ยมองเท่งแล้ว
เราไปเร็วเร็ว
โอ้
นี่ไงต้องเลือก
เราต้องแปะ
ใช่ต้องแปะแปะแล้วก็ไอ้นี่เอานี่แปะแปะทางนี้ตรงนี้เออ
งั้นเราไปทางนี้เราไปทางนี้
เฮ้ยโอ้โห มัมมี่
ไอ้
มัมมี่ต้องรอด้วยดิ
สอน
มัมมี่ไม่รออ่ะ
เอาไปใหม่ไปใหม่
เรียบร้อย ลงมาแล้ว
อันนี้ก็หล่นไม่ได้เราต้องลงนี้แหละ
ฉลับดูก่อนขอฉลับดูก่อน
เอางั้นเดี๋ยวพี่เอกลงตรงนี้นะ
อ๋อเนี่ยมันเป็นหัวเลยทุกคน
มันต้องลงมาอีกอันนึงก่อน เฮ้ยอันนี้น่าจะไม่โดนพี่ฝน
ลงมาอีกอันนึงก่อน
เดี๋ยวพี่เอกลงอันนี้ดูนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ
นี่ไงลงได้
ลงได้เหรอ
เฮ้ยมันหลอก
เฮ้ยมันหลอกเหรอ
มันหลอก
อ๋อมันหลอกเอาทุกคนก็ลงมาดิ
หมาหลอก
โอ้หมาหลอกเราเรากลัวหมาเราก็เลย
หมาหลอกเนี่ยเราไปทางไหนเนี่ยต้องไปทางขวาเหรอ
นี่ไงนี่ไงมีทางนี้ทางนี้ทุกคนมัมมี่มายังมัมมี่เร็ว
แต่ทางนั้นคือทางที่เราลงน้ำอ๋อเราต้องกระโดดไปลงอันนู้นเหรอ
ใช่ใช่ มาเร็ว
เราต้องลงให้ตรงอันนี้เลยเหรอ
ใช่เราต้องลงมั้ง
อ๋อนะ
ไปแล้วเหรอ
ฮึบ
ลงไหมลงไหม
ลง
เป็นไงอะเป็นไง
เรียบร้อยโดน
โดนอะไรอะ
อันนี้โดน
อันนี้โดนฉลับก่อนฉลับดูก่อน อันนี้โดนอ๋อนี่ไงหัว อันนี้โดนไหม
เจอซ้อนอ่ะซ้อนสองรอบ
ซ้อนสองรอบเหรอ โอ้โหนี่โดนไหม อันนี้ไม่โดนอ่ะ
ไปดิไปดิ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหนี่ไงหล่นลงมาแล้ว ทุกคนหล่นลงมาแล้ว
หล่นลงมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวขอฉลับดูหน่อย
อ้าว โอ้มัมมี่หล่นลงไปตุยต่อหน้าต่อตา
ฉลับดูหน่อย โอ้ยนี่ไงหล่นลงไปเจอหัว ทางนี้เข้าไปเจออะไร โอ้นี่ไงเป็นประตู เป็นประตูทุกคน
เป็นประตูนะ
ใช่เป็นประตูเดี๋ยวฉลับดูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลงมาทีเดียวเลยพี่ฝน
ลงมาทีเดียวเลยเป็นประตูเลยเข้าประตูมาระวังหน้ามีที่นั้นอยู่
โอ้หลอกแล้วหลอกอีกแล้วนี้ทำอะไรเนี่ย
ใช่เปียก ลงไปดิลงไป
<laughs> ยังไง
ลงไปเลยเอาลงไปเลย
มันต้องลงแล้วเราต้องวิ่งมา
เปียกก็ต้องลงไปดิเปียกลงไปให้ดูดิ
เดี๋ยวขอมองทางก่อนมันลงไม่ได้นี่ว่า
ลงได้มันลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ฮึบฮึบฮึบ
เป็นไงเจอไหม
ฮึบ ฮึบเกือบอันสุดท้ายไม่ลงไม่เอา
อันสุดท้ายไม่ลงไม่เอา
เจอแล้ว
กี่อันปุ๊บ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  เจอแล้วเหรอ
อันสุดท้ายไม่ลงอันสุดท้ายไม่ลง
นี่ไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดดฉลับฉลับมาทุกคนนี่เรียบร้อย
นี่ ได้แล้ว
อ๋อได้แล้วในที่สุด ในที่สุด
ในที่สุด
ได้แล้วมัมมี่มาเร็วลงมาเลยมัมมี่ลงมา ในที่สุดเราก็สามารถลงได้แล้วทุกคนมัมมี่ตุยไปแล้วแน่นอนเลยงั้นเนี่ยไปเจอข้างบนก็แล้วกันนะ
งั้นไปเจอกันข้างบนแล้วกันนะทุกคนนะ
ไปแล้วเรียบร้อย
แวบ
แวบชแวบโอ้กลับมาแล้วเรากลับมาแล้วโอ้ เอาน้องแมวมาคืนแล้วทุกคนเรียบร้อย
เอามาคืนแล้วเอ้า
โอ้แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในไหนก็ไม่รู้อ่ะ
น้ำมายืนเต้นกู้ดิวกู้ดิวอยู่นี่
โอ้พี่เอกพี่ฝนได้มาพักร้อน
เหรอพี่เอกยังพักไม่ได้พี่เอกเหลือ1โต
เนี่ยมาพักร้อนที่ริมทะเลกับน้องแมวทั้ง5ตัว นี่ไงทุกคนเรียบร้อยแล้ว ว้าสุดยอดไปเลย เดี๋ยวขอจิบกาแฟกินหน่อยนะ อร่อยจัดๆเลย แถมมีน้ำให้ว่ายด้วยโอ้เยี่ยมเลยทุกคน แฮ่ สบาย ไปไหนกันหมดแล้วนี่
ไปไม่ได้ยังช่วยได้ไม่ครบเขาไม่ให้ไป
เขาไม่ให้ไปเหรองั้นพี่ฝนนอนสบายอยู่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
เดี๋ยวตามไปทีหลังแล้วกันนะ
<laughs> บุยบุย